การซ่อมโทรสาร วิธีการตรวจเช็ค เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเบื้องต้นในการซ่อมเอกสาร ก็คือตรวจสอบว่ากระดาษบันทึกหมดหรือไม่ ผงหมึกหมดหรือไม่ หรือกระดาษติดหรือไม่ แล้วก็ตรวจสอบว่าฝา cover ของเครื่องปิดสนิทดีหรือไม่ค่ะ ทำอย่างไรเมื่อกระดาษติดอยู่ในเครื่องแฟกซ์ ขั้นตอน หนึ่ง ดึงกระดาษที่ติดออก หากติดขัดในระหว่างการส่งเอกสารหรือคัดลอก Remove Jam Document จะแสดงบนหน้าจอ ให้ทำการดึงกระดาษที่ติดออกตามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง เปิดฝา Control Panel สอง โปรดระมัดระวังในการนำเอกสารที่ติดออกมา สาม ปิดฝา Control Panel ให้แน่น จนกระทั่งได้ยินเสียงคลิกเข้าที่ สิ่งสำคัญอย่าดึงเอกสารออกจากช่องในขณะที่การดำเนินการส่ง หรือคัดลอกยังทำงานอยู่ การทำเช่นนี้อาจทำให้เป็นอันตรายต่อเครื่องแฟกซ์ของคุณ ขั้นตอน สอง การนำกระดาษที่ติดออกจากทางกระดาษขาออกที่ได้รับ ถ้ากระดาษแฟกซ์ติดขัดในขณะที่คุณได้รับแฟกซ์หรือการพิมพ์ remove jam paper and press stop clear ข้อความเหล่านี้จะปรากฏขึ้นในการนำกระดาษที่ติดออกจาก ทางกระดาษขาออก โปรดปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ หนึ่ง นำกระดาษที่ติดออกโดยการดึงมันออกได้อย่างช้าๆ ในทิศทางของลูกศรที่แสดง สอง เมื่อกระดาษที่ติดถูกดึงออกไปแล้ว ตรวจสอบให้แน่ใจว่าจะไม่มีเศษกระดาษชิ้นเล็กติดอยู่ด้านในของเครื่องแฟกซ์ สาม กดปุ่ม Stop หรือ Clear ขั้นตอน สาม นำกระดาษที่ติดออกจาก Paper Feed หนึ่ง นำกระดาษที่ติดออกมาตามรูปที่แสดง สอง ถ้านำกระดาษที่ติดออกมา ควรตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเศษกระดาษชิ้นเล็กติดไว้ภายในเครื่องแฟกซ์ สาม ใส่กระดาษโดยให้หน้าเครื่องแฟกซ์หันมาทางเรา สี่ กดปุ่ม Stop หรือ Clear เมื่อเสร็จขั้นตอนแล้ว ขั้นตอน สี่ การดึงกระดาษได้ถูกต้องตามขนาด ถ้าคุณป้องกันไม่ให้เกิดอาการกระดาษติดบ่อยๆในเครื่องแฟกซ์ควรมั่นใจว่าได้ป้อนกระดาษได้อย่างถูกต้องตามขนาด และใช้ประเภทกระดาษที่เหมาะสม โปรดดูคำแนะนำการป้อนกระดาษอย่างถูกต้องตามคำแนะนำต่อไปนี้ หนึ่ง ใส่กระดาษใน Paper Support สอง ดึง Dust Cover เข้าหาตัว สาม คลี่กระดาษและใส่ลงในฟีดกระดาษอัตโนมัติ โดยหันหน้าด้านพิมพ์หงายขึ้น สี่ บีบ Paper Guide และดันไปทางขวาเพื่อให้ตรงกับความกว้างของกระดาษ ห้า เมื่อเสร็จสิ้นให้เปลี่ยน Dust Cover กลับไปยังตำแหน่งเดิม ขั้นตอน ห้า เคล็ดลับและคำแนะนำ ควรใช้กระดาษที่แนะนำเท่านั้นที่ตรงตามมาตรฐานสำหรับเครื่องแฟกซ์ สอง ไม่ควรป้อนกระดาษมากเกินไป สามารถป้อนกระดาษได้ประมาณ ห้าสิบ แผ่น เมื่อบรรจุกระดาษไม่ควรใส่กระดาษรุนแรงลงในเครื่องแฟกซ์ โปรดมั่นใจว่ากระดาษที่ใส่เรียบตรงไม่มีรอยยับย่น ไม่ควรใช้กระดาษต่อเนื่องในการป้อนกระดาษ กระดาษสังเคราะห์ กระดาษความร้อน รูปแบบหรือเอกสารที่ติดกันหลายหน้า กระดาษที่มีสารเคมีหรือกระดาษที่มีตัวอักษรนูน หากมีปัญหาที่ยังเกิดขึ้นอยู่ ควรติดต่อทีมบริการของลูกค้า เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยเลือก Contact Us บนหน้าเว็บไซต์ หรือว่าสถานที่ที่สามารถติดต่อได้ของเครื่องโทรสารนั้นๆ